สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training นะครับการเรียนรู้พื้นฐานการใช้งานโปรแกรม สาม ดี Max นะครับ สำหรับขั้นตอนนี้เราจะมาทำความรู้จักกับการสร้างวัตถุนะครับในกลุ่มของ ExterndPrimitives นะครับ ครับกระบวนการในการสร้างวัตถุของกลุ่มวัตถุ ExterndPrimitives นะครับซึ่งก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับ Standard Primitive นะครับที่ได้มีการอธิบายไปในขั้นตอนที่แล้ว ซึ่งก็เป็นวัตถุที่ตัวโปรแกรม ทรี ดี Max Studio นะครับหรือว่า สาม ดี Max ได้มีการเตรียมโครงสร้างพื้นฐานไว้สำหรับเรานะครับ โดยที่เราจะนำโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้นะครับทำการขึ้นโมเดลในลักษณะต่างๆนะครับตามความต้องการของเราอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ครับกระบวนการในการที่เราจะเข้าไปถึงในส่วนของ Extended Primitive นะครับ รูปแบบในการเข้าไปสู่ Extend Primitive นะครับเราก็จะทำงานยังในส่วนของแท็บ Control Panel นะครับเลือกในส่วนของการ Create และเลือกในส่วนของ Geometry นะครับ กลุ่มของวัตถุนะครับที่เรามีการอธิบายไปแล้วก็คือ Standard Primitive ในขั้นตอนนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Extend Primitive นะครับทำการคลิก Extend Primitive เมื่อทำการคลิก Extend Primitive ครับก็จะมีในส่วนของ Object Type ที่ให้เราสร้างโครงสร้างพื้นฐานในลักษณะของ Extend Primitive นะครับซึ่งเจ้ากลุ่มของ Extend Primitive นั้นก็จะมีกระบวนการในการจะช่วยในการกำหนดรายละเอียดที่ซับซ้อนเพิ่มมากขึ้นนะครับตัวอย่างเช่น วัตถุที่เป็น Object Type ที่มีให้เลือกใช้งานก็คือเจ้า Header นะครับ Chamfer Box Oil Tank Spindle Gengon Ring Web Prims Torus Knot นะครับ Chamfer Cylinder นะครับ Capsule แอล เอ็กซ์ สิบ ซี เอ็กซ์ สิบ และ Hose นะครับ เรามาดูการทำงานในลักษณะของ Object Header นะครับ ผมจะเข้าไปที่ ในส่วนของ Perspective View นะครับ เพื่อที่จะทดลองในการสร้างวัตถุที่อยู่ในกลุ่มของ Extend Primitive นะครับ เราจะได้มีความคุ้นเคยในการที่เราจะลากเมาส์แล้วก็ทำการสร้างวัตถุต่างๆ แล้วก็ทำงานกับ สาม ดี Max นะครับ เราจะเรียนรู้ไปทีละขั้นตอนนะครับ ผมจะลองทดลองสร้างวัตถุนะครับใน Object Type Header นะครับ นะครับ ลักษณะของ Header ก็จะเป็นพีระมิดนะครับ ซึ่งมีทั้งในส่วนของด้านบนและด้านล่างนะครับ ต่อมาครับเรามาดูในรูปแบบของ Chamfer Box นะครับ ในกลุ่มของ Extend Primitive นะครับ นะครับ Chamfer Box ก็จะมีลักษณะที่เป็นลักษณะกล่องนะครับ แต่ก็จะมีความโค้งมนเพิ่มเติมขึ้นมา เรามาดู Object Type Oil Tank นะครับ ทำการคลิกที่ว่างใน Perspective View นะครับ เราจะเห็นได้ว่าสเต็ปขั้นตอนในการลากเมาส์จะมีเพิ่มมากขึ้นกว่าในกลุ่มของ Standard Primitive นะครับ เนื่องจากว่าเราจะต้องมีการลากเมาส์เพื่อที่ให้โครงสร้างของโมเดลนั้นขึ้นมา ทีละสเต็ปนะครับ อาจจะมีการลากเมาส์ถึง สาม ครั้งถึงจะ สิ้นสุดการสร้าง Object ในแต่ละ Object นะครับ แต่สำหรับ Standard Primitive เราลากเมาส์เพียงครั้งเดียวนะครับ เราก็จะได้ Object มาใช้งานทันทีนะครับ มาดูในส่วนของ Object Type Spindle นะครับ นะครับ Spindle ก็จะเป็นลักษณะของคล้ายๆกับลูกดิ่งนะครับ ครับ Object Type ตัวหนึ่งก็จะเป็น Gengon นะครับ ก็คือเป็นรูปแบบทรงกระบอกที่สามารถแตกออกเป็นเหลี่ยมได้หลายเหลี่ยมนะครับ ลักษณะของการทำงาน Object Type Ring Wave นะครับ นะครับลักษณะการทำงานของ Prims นะครับ เราสามารถที่จะสร้าง Extend Primitive ลักษณะของ Torus Knot ได้นะครับ หรือเพิ่มความโค้งมนของวัตถุอย่าง Chamfer Cylinder รูปแบบของแคปซูลนะครับ ก็จะมีอยู่ใน Extend Primitive แอล เอ็กซ์ เท็น นะครับ ซี เอ็กซ์ เท็น และกลุ่มวัตถุในลักษณะของ Horse นะครับ นี่ก็คือรูปแบบของ Extend Primitive พื้นฐานที่ตัว ทรี ดี Max มีให้เราใช้งานนะครับ เราสามารถที่จะทดลองสร้างวัตถุพื้นฐาน แล้วก็ใส่ในส่วนของการทดลองในส่วนของการทำ animation นะครับ อาจจะมีในส่วนของเรื่อง Camera เรื่อง Light เข้ามาเกี่ยวข้องในการที่เราจะทดลองการใช้งาน ทรี ดี Max นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่กระบวนการในการขึ้นโมเดลเพื่อที่จะสร้างโมเดลรูปแบบต่างๆนะครับสำหรับการใช้งานในการพัฒนาทางด้าน สามดี ครับ ขอบคุณครับ